คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นข้อมูลแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีเจตนาอื่นใดแอบแฝง การตัดสินใจอยู่ที่ความพอใจของท่าน หลายสิ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ทักทายหลังหวยออกนะครับท่านผู้ชม เป็นจังไหนเนาะครับพี่น้องครับ โชคดีโชคมัน ร่ำรวยกันบ่เนาะครับมื้อนี้ครับทักทายครับทักทายหลังหวยออกนะครับเด้อมื้อนี้เป็นจังไหนเนาะครับ ก็ออก ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะหวยสัญจรงวดนี้นะครับเนาะโอ้ หกหาสองนะครับกับหาหานะครับเนาะมีผู้ใดโชคดีบ่ครับมีผู้ใดหมานบ่เนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดหมานก็คอมเมนต์มา บอกกันได้เด้อครับเด้อผู้ใดโชคหมานก็ได้ครับอ่าถ้าใครโชคดีก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยเด้อครับ ก็ทักทายหลังหวยออกนะครับผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหวยสัญจรงวดนี้ นะครับ หกห้าสองห้าห้านะครับ มีใครโชคดีกันบ้างหรือเปล่าครับท่านผู้ชมอ่า ก็ดีใจด้วยนะครับกับท่านที่โชคดีนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่โชคดีก็ สู้ๆกันไปนะครับสู้กันใหม่นะครับท่านผู้ชมถ้าใครอยากจะติดตามก็ติดตาม นะครับถ้าใครอยากจะพักก็พักกันก่อนนะครับท่านผู้ชมอ่ะ ก็และสำหรับในคลิปนี้ก็มาทักทายหลังหวยออกกันนะครับ ก็ ถ้ามีใครโชคดีก็ลองคอมเมนต์มา บอกกันด้วยนะครับเด้อก็ออกแบบนี้เนาะแอดก็ วันนี้ก็พลาดเหมือนกันครับพลาดแอดงวดพลาดนะครับงวดนี้พลาดเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอืม แล้วก็ นี่แหละเนาะตามดวงนะครับเนาะไม่มีดวงก็ไม่ได้นะครับเนาะ อ่ะไม่พูดเยอะนะครับและ งวดนี้นะครับคลิปนี้นะครับแอดก็จะมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับต่อตามต่อเลยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับนี่ กับเลขปฏิทินพารวยนะครับท่านผู้ชม มีท่านผู้ชมท่านใดที่โชคดีหรือเปล่าครับกับเลขปฏิทินชุดนี้นะครับแอดก็เอามาลงให้อยู่นะครับท่านผู้ชมอ่านี่ งวดวันที่หนึ่งนะครับก็เข้าตรงๆเลยเนาะสี่ สี่กับห้า ห้าเนาะมีอยู่สองตัวสี่ สี่ ห้า ห้าเห็นไหม ลองไปย้อนดูคลิปนะครับดูคลิปแอดที่แอดลงให้นะครับนี่แอดก็บอกว่า ห้า ห้าหรือสี่ สี่หรือว่าห้า สองตัวก็เป็นห้า สองหรือว่าเป็นสี่ สองเนาะแอดก็ว่าอยู่ห้า ห้ากับห้า ห้า ห้า สอง ห้า สี่ สี่ ห้า สี่ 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 สองเนาะแอดก็ว่าอยู่นะครับเนาะอืมแต่แอดก็ไม่ได้ตามนะครับห้า สอง ก็เป็นเลขอั้นเนาะครับห้า สองกับ ห้า สองก็ เป็นเลขอั้นเนาะอืมก็หาซื้อไม่ได้ห้า ห้านี่ก็ไม่คิดว่ามันจะมาเนาะก็เลยไม่ได้นะครับงวดนี้ก็พลาดไปนะครับแอดก็ไม่โชคดีนะครับแอดงวดนี้ก็ไม่มีดวงเหมือนเดิมนะครับ นี่ใครอยากตามมั่งครับก็เลขปฏิทินพารวยนะครับ ตามตามต่อเลยเนาะสำหรับงวดนี้อ่ะมาดูครับ งวดวันที่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งครับ นี่ ลองตามกันเบิ่งครับผู้ใดอยากตามบ่ครับ ใครชอบหรือเปล่าครับในชุดนี้อ่ะลองดูนะครับกับเลขปฏิทินพารวยต่องวดเลยนะครับแอดมาลงต่องวดเลยนะครับ นี่ แอดก็เพิ่งเลิกงานมานะก็เพิ่งจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ นี่ครับงวดวันที่สิบหกมีนานะครับสิบหกมีนานะครับ ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดอ่ะเน้นๆชัดๆศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดเนาะ ศูนย์ หนึ่งห้าเจ็ดอ่ะสำหรับในงวดนี้นะครับสิบหกมีนานะครับสิบหกมีนาคมนะครับ กับเลขปฏิทินพารวยนะครับท่านผู้ชมลองเอาไปเป็นแนวทาง กันได้นะครับลองแคปหน้าจอลองเอาไปเป็นข้อมูลกันก่อนนะครับ นี่ครับอย่าลืมนะครับนี่นี่งวดนี้แอดก็ตามตัวนี้อยู่เนาะนี่ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเนาะงวดนี้แอดก็ตามแต่ก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมชอบศูนย์งวดนี้ก็ไม่ไม่ไม่มาสักตัวเลย ศูนย์ไม่มาสักตัวเลยเนาะ ชอบศูนย์งวดนี้ก็พลาดไปนะครับแอดก็ไม่โชคดีนะครับ นี่ นี่นะครับเด้อมาแล้วนะครับเลขปฏิทินพารวยนะครับท่านผู้ชมเอาเบิ่งเอาครับนี่งวดที่ผ่านมาเนาะลองลองย้อนไปเบิ่ง คลิปที่แอดลงให้นะครับเด้อแอดว่าอยู่เนาะ หาหาเด้อพี่น้องเด้อว่าสั่นหาหาหรือว่าหาสองเนาะหาสองตัวบ่เป็นหาสองบ่สี่สองตัวบ่เป็นสี่สองบ่เนาะว่าสั่นเนาะ เออแอดก็ว่าอยู่แน่เนาะครับเนาะมีผู้ใดตามบ่ครับ มันเลขบ่งามปานใดก็ อาจจะบ่มีคนมักเนาะครับเนาะเลขตัวนี้มันเลขบ่สวยปานใดเนาะบ่คิดว่ามันสิมาจังซี่เนาะ เอาละครับเนาะก็แม่นอยู่นะครับกับเลขปฏิทินพารวยนะครับท่านผู้ชม เอากะ งวด ก่อนหน้านั้นก็บ่เข้าเนาะครับเนาะแต่ว่ามันก็เข้าอยู่ได้เข้าเข้างวดสี่เจ็ดนะครับนี่ งวดสี่เจ็ดมันก็เข้าอยู่ได้ครับนี่ นี่ครับ วันที่สิบเจ็ดเนาะวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดมกราคมโอ้เออสิบเจ็ดมกราคมเนาะครับก็เขาสี่เจ็ดอยู่ ว่า เดือนกุมภาว่าเขาสองงวดกับว่าเขาเนาะครับเนาะสองงวดกับว่าเขาได้นี่ นี่งวดนี้ก็บ่เขานี่เนาะครับเนาะงวดนี้ก็บ่เขา เอาเบิ่งดูนี่นี่แต่ว่ามาเขาแล้วงวดนี้ครับเริ่มมาเขาแล้วครับ เดือนสามวันที่หนึ่งนะครับเด้อแล้วก็งวดนี้ครับนี่ วันที่สิบหก นี่ครับเบิ่งเอาไว้ครับแคปหน้าจอกันไว้ครับผู้ใดอยากไปตามนะครับอยากเป็นข้อมูลก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ อ่ะใครอยากตามอยากเอาไปเก็บไว้เป็นข้อมูลก็ เป็นข้อมูลกันก่อนนะครับงวดนี้อ่ะลองดูนะครับงวดนี้สิบหกมีนานะครับสิบหกมีนา นะครับศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดอ่ะจัดไปครับ ตามนะครับเด้อ งวดนี้แอดการเล่นศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนั่นแหละ งวดนี้แอดจะลองตามเบิ่งอีกเผื่อมันออกย้อนหลังอีกเนาะเออศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดลองเบิ่งครับมันจะมาบ่งวดนี้ครับ เอาศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับตามความ แอดมักเนาะครับเนาะเออกับผู้ใดมักแนวใดก็ตามนั้นนะครับเด้ออย่าเชื่อแอดนะครับเด้อแอดก็ตามดวงคือกันนะครับ เออแอดก็บ่แม่น บ่แม่นบ่นั่นปานใดนะครับแอดก็เล่นตามดวงคือกันเนาะ เล่นกับตัวที่มักเท่านั้นแอดเล่นตัวที่มักนะครับ ท่านผู้ชมก็เหมือนกันนะครับชอบ เล่นในตัวที่ชอบชอบในตัวที่เล่นนะครับลองเอาไปเก็บไปเป็นข้อมูลกันก็ได้นะครับท่านผู้ชมก็ ก็ว่ากันไปนะครับตามกันใหม่นะครับงวดนี้ ท่านผู้ชมท่านใดที่โชคดีก็ ดีใจด้วยเด้อถ้าไม่โชคดีก็ลองมาตามดูอีกทีก็ได้ครับลองดู วงการนี้เข้าแล้วออกยากเนาะเอา ว่ากันไปเนาะครับเนาะเรื่องของโลกเรื่องของโชคเนาะครับเรื่องของดวงนะเรื่องของแนวทางนะครับเด้อว่ากันว่าได้ครับมีโชคก็ได้เนาะครับมีดวงก็ได้เนาะครับมีโชคก็พลาดสิแล้วเนาะครับเนาะเอาบ่เป็นอย่างตามดวงคือเก่านะครับ เอาสำนีนะครับเด้อเอาพี่น้องแคปหน้าจอกันไว้นะครับ ถ้าผู้ใดมักก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันได้นะครับเด้อแต่สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับเนาะพี่น้อง สู้ๆนะครับเด้อสู้ๆนะครับท่านผู้ชมนะครับใครที่ไม่สู้ก็สู้ๆกันไปนะครับสู้กันต่อไป ครับเดี๋ยว สักวันอาจจะเป็นของเราเนาะเอาสู้กันไปเบิ้งครับ มักมักแนวนี้มาทางนี้นะก็สู้กันไปตัวนะครับเนาะความหวังเนาะครับเนาะเป็นความหวังของเรานะครับเนาะความหวังเล็กๆน้อยๆนะ เออเอาไม่ว่ากันนะครับถูกไม่ถูกไม่ว่ากันนะครับ ก็แนวทางนะครับเอามาเป็นแนวทางกันเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวความชอบส่วนบุคคลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับและก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่มาติดตามรับชมที่เป็นกำลังใจให้แอดมาโดยตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ